หลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับสิ่งที่เปลี่ยนนะครับคือตัวของเราเนี่ยนะครับสิ่งที่เราได้อีกอย่างหนึ่งคือความสามัคคีความสามัคคีที่ชุมชนไม่เคยมีเปลี่ยนจากชุมชนอยู่ใครอยู่มันนะครับเปลี่ยนมาเป็นชุมชนที่มีความรักความสามัคคีแล้วก็แบ่งปันให้กับชุมชนอื่นๆ
เดี๋ยวนี้นะครับผมไปที่ไหนนะครับก็เห็นทุกพื้นที่นะครับในตำบลเราทุกหมู่บ้านนะครับจะมีแหล่งอาหารจะมีไก่มีหมูมีผักมีปลามีเป็นเป็นคลังอาหารที่สุดยอดเลยนะครับ ตำบลหนองข้างน้อยนะครับพื้นที่ของเราจะเป็นพื้นที่ทุ่งกะลาร้องไห้มีชุมชนอยู่สิบสามหมู่บ้านโซนใต้จะเป็นเขมรโซนเหนือจะเป็นลาวอีสานเฮานะครับอาชีพหลักก็คือการทำนา ที่นี่มีปัญหาก็ชุมชนแต่ละหมู่บ้านนะครับก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับโดยเฉพาะ ในการร่วมมือของผู้นำชุมชนรวมตัวกันยากส่งผลในการพัฒนาไม่ว่าโครงการต่างๆนะครับจากรัฐสู่พื้นที่ก็พัฒนายาก
ค่ะตามที่กรมการพัฒนาชุมชนได้กำหนดให้ทุกจังหวัดได้มีการขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงเราก็ได้ร่วมเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมทีมผู้นำนะคะซึ่งพื้นที่ร้อยเอ็ดเรา ยี่สิบ อำเภอมีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบสี่ ตำบลด้วยกันแต่ละตำบลก็จะมีผู้นำการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายเนี่ยตำบลละ สิบห้า คนโดยเรายึดหลักว่าผู้นำเหล่านี้จะต้องปรับทัศนคติของตัวเองแล้วก็ที่สำคัญผู้นำเหล่านี้จะต้องเป็นผู้นำทางด้านจิตอาสาโดยนำหลักสามสร้างเข้ามาเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนในเรื่องนี้นะคะก็คือในเรื่องการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะคะสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมนะคะ
หลังจากตำบลหนองข้างน้อยเนี่ยได้เข้าอบรมนะครับผู้นำการเปลี่ยนแปลงหลังจากนั้นนะครับทีมงานก็มีการประชุมนำปัญหาต่างๆของหมู่บ้านมาตั้งแล้วก็นะครับมาวิเคราะห์ช่วยกันแก้ปัญหา จึงมีโครงการต่างๆเข้ามาให้ได้ดำเนินการร่วมกัน ผู้นำทำก่อนนะครับผู้นำแต่ละหมู่บ้านต้องทำให้ชุมชนเห็นก่อนชุมชนเห็นผู้นำทำเขาก็ทำตาม โดยเฉพาะเด็กๆนะครับทุกหมู่บ้านเขาเริ่มมีการปรับเปลี่ยนจากเลิกเรียนมามานั่งเล่นเกมอะไรต้องไปดูแลรดน้ำพืชผักที่พ่อแม่หรือว่าพี่ป้าน้าอาทำไว้นะครับก็เป็นกิจกรรมทำให้เด็กห่างจากการ เล่นเกมเล่นมือถือนะครับ
หลังจากที่โครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงได้เข้ามาเราก็มีการนำความรู้ที่ได้ไปปรับปรุงพัฒนาครอบครัวสร้างแหล่งอาหารที่ยั่งยืนแบบครบวงจรมีทั้งปลูกผักตามหน้าบ้านปลูกริมรั้วหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งถนนกินได้ เลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงกบเลี้ยงไก่ไข่แล้วก็มีวัวด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขับเคลื่อนเข้าสู่ชุมชนทำให้เรามีแหล่งอาหาร ที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ในระดับครอบครัวในระดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัด
แต่ก่อนเราปลูกผักแค่รับประทานแล้วก็ตัวไข่ตัวมันอย่างขายเราก็ขายไข่ขายมันแต่พอเราเข้าร่วมโครงการตรงนี้นะครับชุมชนก็เริ่มปลูกกันเยอะขึ้น เมื่อเยอะขึ้นแล้วเราก็มีตลาดรองรับ สิ่งที่เราได้อีกอย่างหนึ่งคือความสามัคคีเปลี่ยนจากชุมชนอยู่ใครอยู่มันนะครับเปลี่ยนมาเป็นชุมชนที่มีความรักความสามัคคี แบ่งปันเมล็ดพันธุ์แบ่งปันน้ำใจแบ่งปันอะไรหลายๆอย่างนะครับ
ครับก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับกรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่มีโครงการดีๆมาผลักดันแล้วก็สนับสนุนให้ตำบลดงข้างน้อยเรานะครับได้มาอยู่จุดนี้นะครับโดยเฉพาะการหล่อหลอมให้ทีมงานดงข้างน้อยของเราเนี่ยเป็นทีมงานที่แข็งแกร่งมีทุกอย่างที่เราสามารถที่จะดูแลค้ำจุนกันได้ในตำบลของเรา โดยเฉพาะโควิดเข้ามาเราสามารถอยู่ได้ปิดหมู่บ้านเท่าไหร่เราก็อยู่ได้ต้องขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่มอบสิ่งดีๆให้กับดงข้างน้อยของเราครับ
ขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่มีโครงการตรงนี้มาให้กับพวกเราทำให้เราได้ดำเนินกิจกรรมตรงนี้จนประสบผลสำเร็จแล้วก็เราก็หวังว่าเราจะได้เป็นตัวแทนในการถ่ายทอดความรู้ตรงนี้เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะก็ขอขอบคุณค่ะ
หกสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน